สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่งห้า ย่อตัวต่ำสุดเพียง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสามสาม ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดแปด ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสามจุดหกสี่ อ่อนตัวลงเล็กน้อยประมาณ หนึ่งจุดแปดสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ขยับตัวลงเล็กน้อย แต่ยังคงปิดตลาดใกล้ระดับสูงสุดของวัน ขณะที่ราคาทองคำยังคงพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดครั้งใหม่ นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำลดช่วงบวกลงหลังจากที่ทางดอลลาร์สหรัฐกลับมาแข็งค่าขึ้น เมื่อทิศทางของสกุลเงินยูโรมีการร่วงลง ทั้งนี้สกุลเงินยูโรถูกกดดันจากผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของเยอรมนีดิ่งลง สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวา ซึ่งเป็นการดิ่งลงครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมของปี สองพันเก้า ขณะที่โพลของรอยเตอร์คาดการณ์ว่าผลผลิตภาคอุตสาหกรรมอาจจะขยับขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวา ทั้งนี้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐมีการขยับแข็งค่าขึ้น ขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวฟื้นตัวขึ้นหลังจากมีการอ่อนตัวลงในช่วงก่อนหน้า จึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลให้ตัวทองคำมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา ทั้งนี้กองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ซึ่งเป็น อี ที เอฟ กองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุด ยังคงมีการเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ สะสมทองคำเพิ่ม แปดจุดสองเก้าห้า ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ แปดร้อยยี่สิบหกจุดเก้าสี่แปด ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบจุดเจ็ดสี่ ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปในระดับ สิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์สาม ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปในระดับ สองหมื่นเก้าสิบจุดสองเก้า จุด บวกขึ้นมา สามสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปในระดับ หนึ่งจุดศูนย์หกแปดศูนย์ อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกเก้า ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปในระดับ หนึ่งร้อยจุดสี่หนึ่ง บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าศูนย์ ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำถูกกดดันจากดาวโจนส์ขยับขึ้นเล็กน้อย ขณะที่ NASDAQ แตะนิวไฮ ตลาดหุ้นสหรัฐในวันอังคารมีการฟื้นตัวขึ้น โดยดัชนี NASDAQ พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ โดยได้รับแรงหนุนจากการบวกขึ้นของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ขณะที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ระหว่างวัน โดยหุ้นกลุ่มพลังงานมีการปรับฐานลง ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์มีการบวก สามสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด จุด หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขยับขึ้น ศูนย์จุดห้าสอง จุด หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ NASDAQ บวกขึ้น สิบจุดหกหก จุด หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเก้ เปอร์เซ็นต์ โดย เอส แอนด์ พี ถูกกดดันจากหุ้นกลุ่มพลังงานร่วงลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามราคาน้ำมัน ขณะที่ทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐโดยเฉพาะยอดขาดดุลการค้าที่สดใสยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันทิศทางราคาทองคำ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐรายงานตัวเลขขาดดุลการค้าของสหรัฐลดลงมากเกินคาดในเดือนธันวาขณะที่การส่งออกพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบแปด เดือน ทั้งนี้สหรัฐมีเลขขาดดุลการค้าลดลง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาสู่ระดับ สี่จุดสี่สาม หมื่นล้านดอลลาร์ หลังจากเพิ่มขึ้น สอง เดือนติดต่อกัน ขณะที่ยอดการส่งออกและบริการปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์เจ็ด แสนล้านดอลลาร์ในเดือนธันวา ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนของปี สองพันสิบห้า อย่างไรแล้วก็ตามความขัดแย้งระหว่างประเทศยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เมื่อรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยืนยันร่วมมือกับญี่ปุ่น ปกป้องเกาะเซนกากุในทะเลจีนตะวันออก นายฟูมิโอะ กิชิดะ รัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่น และนายอเล็กซ์ ทิเลอร์สัน รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ ร่วมแสดงจุดยืนในการพิทักษ์เกาะเซนกากุ ที่จีนเรียกว่าหมู่เกาะเตียวหยูในทะเลจีนตะวันออก หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยทางโทรศัพท์ในวันทั้งนี้ทั้งสองคนได้มีการตกลงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดและเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางระดับทวิภาคีของทั้งสองประเทศให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยทางสหรัฐยืนยันว่าเกาะเซนกากุในทะเลจีนตะวันออกของญี่ปุ่น มีญี่ปุ่นเป็นผู้ครอบครองนั้นอยู่ภายใต้มาตราที่ ห้า ของข้อตกลงความมั่นคง ญี่ปุ่นและสหรัฐ ซึ่งกำหนดไว้ว่าสหรัฐจะปกป้องญี่ปุ่นจากการโจมตีด้วยอาวุธ ขณะที่จีนได้มีการอ้างสิทธิการครอบครองเกาะดังกล่าวเช่นกัน สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า และ หนึ่งพันสองร้อยแปด แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า และ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับกฎการลงทุน เริ่มเห็นการดีดตัวกลับทุกครั้งเมื่อราคาอ่อนตัวลงเข้าใกล้ระดับต่ำสุดของวันก่อนหน้า ทำให้แรงขายชะลอตัวลง อย่างไรแล้วก็ตามหากการดีดตัวกลับยังไม่พ้นระดับแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อาจเกิดแรงขายกดดันให้ราคาอ่อนตัวลง ทั้งนี้แนะนำรอดูแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่หากยืนไม่อยู่ให้ชะลอการเข้าซื้อไปที่แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า ขณะที่การลงทุนจากการแกว่งตัวของราคาอาจคำนึงถึงการเหวี่ยงตัวในระดับต่ำระดับ สิบถึงสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ